ทำไมล่ะครับป้า แค่พวกเขามีเงินค่าเช่าให้เราก็พอแล้วไม่ใช่เหรอครับ ไม่เห็นต้องคิดเยอะเลยครับ
ไม่ได้ เราจะสนใจแค่ตัวเงินอย่างเดียวไม่ได้ เพราะค่าเช่าที่ป้าก็ให้เช่าในราคาถูกแล้ว ป้าอยากให้พ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของในตลาดของเรา เป็นพ่อค้าที่ดี มีน้ำใจเห็นใจเพื่อนมนุษย์
แต่ผมว่ามันไม่เห็นจำเป็นเลยนะครับ ทุกวันนี้ใครเขาก็บอกว่าเงินมาก่อนนะครับป้า
ใครจะคิดยังไงก็ช่าง ป้าไม่คิดอย่างนั้น
ถ้าอย่างนั้นป้าจะเลือกจากอะไรล่ะครับ เรารู้หน้าแต่ว่าไม่รู้ใจเขาหรอก
เดี๋ยวป้าคิดหาวิธีเอง
สาธุเจ้าพระคุณ ขอให้เจ้าของตลาดยอมให้เราเช่าที่ต่อด้วยเถิด ค่าเช่าที่ถูกๆทำเลดีๆแบบนี้ หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้ว สาธุ
ทานจะทานถ่านดำๆติดไฟง่ายๆเลยจ้า ถุงละ20 บาทเองจ้า ไม่แพง ถ่านจ้าถ่าน ถ่านจ้า ถุงละ20จ้า หนูจ้าซื้อถ่านไหมจ้า ดูแล้วน่าจะเป็นเจ้าของร้านอาหาร ไม่ใช้ถ่านหน่อยเหรอจ๊ะ
โอ๊ย ไม่เอาหรอก บ้านฉันมีเตาแก๊สนะ
เออ ป้ายังขายไม่ได้สักถุงเลยนะจ๊ะ ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลย อุดหนุนป้าหน่อยเถอะ ถุงละ20 บาทเอง นะจ๊ะ
โอ้ย น่ารำคาญจริง จะ20หรือ10 บาท ฉันก็ไม่ซื้อ
หนู
ฉันมีเงิน แต่ว่าฉันไม่ให้ป้า จบไหม
หนู ป้าขอร้องล่ะ
โอ๊ย ออกไปไกลๆฉันเลยนะป้า เดี๋ยวถ่านสกปรกสกปรกของป้า จะมาเปื้อนฉันหมด
จ้ะจ้ะป้าขอโทษที่รบกวนจ้ะ เฮ้ยทำตัวน่าสงสาร ไม่ work เลยจริงๆ ลองเป็นตัวเองเลยก็แล้วกัน
โถ่เอ้ยไอ้เจ้าของตลาดทำไมต้องทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากด้วยก็ไม่รู้ จ่ายเงินไปก็จบแล้ว เฮ้ย
พ่อหนุ่ม
เฮ้ย มีอะไรป้า
พ่อหนุ่มมาหาเจ้าของตลาดใช่ไหม
ใช่ป้า รู้ได้ไงอ่ะ
ช่างมันเถอะ แต่ป้ารู้จักเจ้าของตลาดนะ ถ้าพ่อหนุ่มช่วยซื้อถ่านป้าสักถุง ป้าจะคุยกับเจ้าของตลาดให้
ฮะ คุยให้ <laughs> นี่ป้า กินยาลืมเขย่าขวดเหรอ สภาพอย่างป้าเนี่ยนะ จะไปคุยกับเจ้าของตลาดได้
อ้าว ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ป้าก็เป็นแม่ค้าเหมือนกับพ่อหนุ่มนะ
ยังมีหน้ามาพูดว่าเหมือนกันอีกนะป้า ผมน่ะพ่อค้าขายเสื้อผ้า ส่วนป้าน่ะก็แค่ยายแก่ขายถ่าน
เลิกพูดจาดูถูกคนอื่นสักทีเถอะ คนเราจะดูหรือวัดกันที่ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้นะ
นี่ป้า เลิกพามสักที หลบไป แล้วอย่ามาขวางทางผม ผมจะไปทำเรื่องเช่าที่
ไปเถอะ ยังไงก็ไม่ได้เช่าอยู่ดี
พูดจาไม่เข้าหูผมอีกแล้วนะ ได้
จะทำอะไรอะพ่อหนุ่ม จะทำอะไรเนี่ย
จะทำอะไรน่ะเหรอ
หยุดนะ นี่คุณจะทำร้ายคนแก่เหรอ
ฝากไว้ก่อนเถอะ แล้วฉันจะมาเช็คบิลทีหลัง
ป้า เป็นไรไหมคะ เจ็บไหม
ป้าไม่เป็นอะไรจ้ะ ขอบใจหนูมากนะ ที่ช่วยป้าไว้
โห เละหมดเลย
แบบนี้ป้าคงขายต่อไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะป้า เดี๋ยวหนูซื้อต่อเอง
หนูจะเอาไปทำอะไรเหรอจ๊ะ
หนูเป็นแม่ค้าขายส้มตำไก่ย่างค่ะ ต้องใช้ถ่านพวกนี้เยอะเลย
แต่มันแตกมันไม่สมบูรณ์นะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ มันยังใช้ได้ อะไรช่วยได้ก็ช่วยๆกันไปนะคะ
ขอบใจจ้า
นี่เธอดูยีนี่สิ ไม่หลงกลยายป้าขายถ่านนั้นแน่เลย
เนาะคิดเหมือนกันเลยอะโง่จริงๆ ไปเสียท่าคนแก่
สวัสดีครับทุกคน ทุกคนพร้อมเจอกับเจ้าของตลาดแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
พร้อมค่ะ
ครับ ถ้าอย่างนั้น เชิญครับป้าจุ๋ม
นี่มันป้าขายถ่านนี่ ได้ยังไงอะ
ใช่ ทำไมอยู่ดีๆ ป้าถึงมาเป็นเจ้าของตลาดได้แล้วล่ะ
จริงๆป้าจุ๋มเขาก็เป็นเจ้าของตลาดอยู่แล้วล่ะครับ ที่เขาไปขายถ่าน เพราะว่าเขาอยากจะลองใจพ่อค้าแม่ค้า ว่ามีคุณสมบัติตามที่ป้าจุ๋มต้องการหรือเปล่า แล้วเป็นยังไงบ้างครับป้าจุ๋ม
ไม่มีใครผ่านเลยสักคน มีแค่คนเดียว คือแม่หนูคนนั้น ป้าให้หนูเช่าที่ฟรี5 เดือน
จริงเหรอคะ
จริงสิ คนดีมีน้ำใจอย่างหนูต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทน
แล้วพวกเราล่ะคะพวกเราจ่ายเงินได้นะคะให้พวกเราเช่าเถอะ
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าเราไม่มีทำเลดีๆให้ขายพวกเราเจ๊งแน่เลยครับ
นั่นมันก็เรื่องของพวกเธอ และต่อให้พวกเธอมีเงินมากมายแค่ไหน ฉันก็จะปฏิเสธ
แล้วฉันจะไปหาเช่าที่จากไหนแล้วเนี่ย
ไม่น่าทำแบบนี้เลยฉัน
อ่ะ เอาไป
อะไรเหรอคะท่านประธาน
นี่เป็นเอกสารเสนอขาย ใครเอาไปให้บริษัทลูกค้าแล้วเขาตอบตกลงก่อน คนนั้นก็จะได้ตำแหน่งผู้จัดการไป
ตำแหน่งผู้จัดการเลยเหรอคะ
ใช่ รีบไปกันได้แล้ว เดี๋ยวจะพลาดโอกาสสำคัญกันนะ
ค่ะ ลูกหมูเธอไปหาลูกค้ายังไงเหรอ
น่าจะนั่งวินไป ไม่ก็นั่งรถโดยสารน่ะ
อุ๊ยชีวิตรันทดจังไม่เหมือนฉันมีรถยนต์ส่วนตัวขับ ไม่ต้องนั่งรถสาธารณะตากแดดตากลมเหมือนเธอ เฮ้ยน่าสงสารจัง
ไม่ต้องมาสงสารฉันหรอก ฉันก็ปกติของฉันนั่นแหละ
เออเนาะเกิดมาจนก็ต้องดิ้นรนเป็นธรรมดา ฉันไปก่อนนะจะรีบกลับมาเอาตำแหน่งผู้จัดการ <laughs> โอ๊ย
เมื่อไหร่แกร็บจะมาเนี่ย กดไปนานแล้วนะ มาสักที เอ้า ไม่ออกรถเหรอคะ ไปเจริญกรุงค่ะ
เออ ครับครับ เป็นอะไรคุณหน้าตาดูไม่สดชื่นเลย
ฉันมาไม่ทันลูกค้า ลูกค้ากลับไปแล้ว
โถคุณไม่เห็นเป็นไรเลยค่อยมาวันหลังก็ได้
มันก็ได้แหละ แต่ฉันพลาดตำแหน่งผู้จัดการไปแล้วไง
คุณอยากเป็นผู้จัดการขนาดนั้นเลยเหรอ ผมว่าคนอย่างคุณไม่น่ายึดติดกับอะไรพวกนั้นเลยนะ
เปล่าหรอก ฉันแค่อยากได้ตำแหน่งนี้เพื่อฐานเงินเดือนที่สูงขึ้น ฉันจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อส่งให้ครอบครัวที่ต่างจังหวัดน่ะ
อ่ะไหนๆก็มาไม่ทันแล้วไปเดี๋ยวผมพาไปกินขนมปลอบใจ
แล้วนายไม่ไปรับลูกค้าต่อหรือไง
เออ เออไปเถอะ ไปเร็ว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 
เออเดี๋ยวโอ๊ยอะไรของนายเนี่ย
ร้านเรามีโปร Valentine's Day คุณลูกค้าสนใจไหมครับ มาเป็นคู่รักรับส่วนลด 50% เลยนะครับ
ไม่พลาดอยู่แล้วครับ เออ ใช่ไหมจ๊ะตัวเอง ตัวเองอยากกินอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนะ
นายเล่นอะไรของนายเนี่ย
เล่นตามน้ำพัฒนาเด็กเสิร์ฟมองอยู่เดี๋ยวไม่ได้ส่วนลด
อืม
ตกลงลูกค้ารับโปร Valentine's Day นะครับ
ค่ะ ขอน้ำสองแก้วด้วยนะคะ
โหยพวกพี่สองคนนี่น่ารักจังเลยนะครับ น่าจะหวานกว่าเค้กร้านผมแล้วนะครับเนี่ย ถ้างั้นรอออเดอร์สักครู่นะครับ
ค่ะ เมื่อกี้คุณแตะอ่างฉันเหรอ
เปล่าซะหน่อยคุณมั่วแล้ว
นี่นาย โทรศัพท์ฉันแบตหมด นายจ่ายนะ ขอบคุณ
อ้าวคุณ
ทำไม แค่นี้เลี้ยงไม่ได้เหรอ หืม
อ่ะเลี้ยงก็เลี้ยง
ขอบคุณครับ คนหล่อ หล่อที่สุดในโลกเลย
แน่นอนอยู่แล้วครับ
เสียใจด้วยนะยายลูกหมู หวังสูงก็ตกลงมาเจ็บหน่อยนะ
นี่หยก เธอจะมาตอกย้ำซ้ำเติมคนอื่นเพื่ออะไร ในเมื่อเธอก็ได้ตำแหน่งนี้ไปแล้ว
แต่มันยังไม่สะใจฉันอะอย่างว่าเลยเนาะ แข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งกันไม่ได้จริงๆ ต่อไปนี้ฉันเป็นหัวหน้าแก แกต้องทำตามคำสั่งฉัน จำไว้
อ้าวคุณหยกคุณลูกหมูพอดีเลย
ท่านประธาน
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่าฉันลืมแนะนำลูกชายฉันให้พวกเธอรู้จักน่ะ
ลูกชายเหรอคะ
ใช่ นี่ปีเตอร์เขาจะมาเป็นรองประธานที่นี่
นี่ นายไม่ใช่แกร็บเหรอ
ก็ไม่ใช่นะสิ เธอนั่นแหละที่เข้าใจผิด แต่ฉันไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็ดีเหมือนกันได้ขับรถให้เธอนั่ง
อ้าวนี่รู้จักกันแล้วเหรอลูก
ใช่ครับ ที่ลูกหมูเข้าไปช้า ก็เป็นเพราะผมนี่แหละครับ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ยายลูกหมูแกโดนแน่ ถึงขั้นใช้ลูกชายท่านประธานไปขับรถให้ แกเตรียมตัวหางานใหม่ได้เลย
คุณแม่ครับ คือว่าผมยังขาดเลขาอยู่ ผมขอให้คุณลูกหมู มาเป็นเลขาของผมได้ไหมครับ
ก็ต้องได้สิลูก คุณลูกหมูโอเคไหมคะ
โอเคสิคะท่านประธาน ได้ค่ะ
ถ้างั้นเราไปทำความรู้จักกันให้มากขึ้นกว่านี้ดีไหมคะ
ค่ะ
ไปไปลูกไป
ฉันเลขารองประธาน ไปก่อนนะจ๊ะ ผู้จัดการ บ๊ายบาย
ไม่ได้นะ แกจะได้ตำแหน่งสูงกว่าฉันไม่ได้ น่าอายชะมัดเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน